ทรัมป์ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ ก็ถอดปลั๊กเซเลนสกี้เสร็จนะคะ แล้วก็ move on ค่ะ หันหลังให้กับยูเครนนะคะ รีบไปดักรัสเซียกับจีนต่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ จีนกำลังประชุมสภาแล้วค่ะ เดินหน้าขับเคลื่อนจีนยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีนะคะกำลังจะขึ้นมาแทนที่เบอร์หนึ่งของโลกแทนที่สหรัฐแล้วค่ะทรัมป์รู้ดีนะคะในประเด็นนี้ค่ะ แล้วก็ล่าสุดทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ก็เตรียมพร้อมที่จะหงายบาทให้กับปูตินแล้วนะคะหงายบาทให้กับรัสเซียแล้วค่ะ แล้วก็จะพบปูตินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หลังจากที่ดีลแร่กี้ล่มไม่เป็นท่านะคะ วงแตกนะคะ ก็หันไปหาปูตินดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่ารุ่งเรืองกว่ากันเยอะนะคะ ตอนนี้ทรัมป์เองก็เร่งเดินหน้ารัสเซียเต็มสูบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งคนใหม่แล้วนะคะ เปิดบ้านใหม่ ตั้งคนใหม่ เปิดเส้นทางการบินนะคะ ก็เดินหน้าค้าขาย การลงทุน การขุดก๊าซธรรมชาติแร่ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเงินที่แช่แข็งไว้ นักธุรกิจของสหรัฐก็จะกลับไปลงทุนที่รัสเซียเหมือนเดิมนะคะ สัมพันธ์กันค้าขายจะไปลงทุนกันที่อาร์กติกด้วยนะคะ เดินหน้าแล้วก็จะรีบเจอกันให้เร็วที่สุดค่ะ ตอนนี้จีนเองก็กำลังประชุมสภานะคะกำลังจะเดินหน้าเต็มสูบด้วยเช่นเดียวกัน ก็อาจจะเจอทรัมป์ขึ้นภาษีบ้างนะคะ แต่เชื่อว่าจีนเองหาทางออกได้ แล้วก็เดินหน้าขับเคลื่อนพึ่งพาตัวเองนะคะ เน้นเศรษฐกิจในประเทศ จีนเนี่ยจะฝ่าวงล้อมของภาษีทรัมป์ได้ก็ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยแหละค่ะ ใช้ความทันสมัยใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการที่จะฝ่าด่านนี้ไปให้ได้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปสู่เบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทางด้านของเซเลนสกี้เนี่ยเป็นเรื่องเก่าแล้วนะคะทรัมป์ move on ไปแล้วค่ะ เพราะว่ากี้เองพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ วนกลับมาที่เดิมนะคะ ก็ไม่มีอะไรใหม่ๆเลยนะคะ พูดอะไรก็ไม่เอาไม่เปิดรับอะไรนะคะ ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น รวมทั้งล่าสุดสภาของยูเครนเนี่ยก็บอกว่ายูเครนจะต้องอยู่ต่อไปนะคะ แต่ใครมาเป็นผู้นำก็ได้ค่ะ แต่ว่ายูเครนต้องอยู่ต่อ ล่าสุดก็โหวตหนุนทรัมป์นะคะ ทั้งเรื่องของการเจรจารัสเซีย รวมถึงการลงทุนแร่กับสหรัฐด้วยนะคะ แร่ธาตุต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ก๊าซน้ำมันด้วยนะคะ สภายูเครนก็เห็นด้วยกับโดนัลด์ทรัมป์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะต้องบอกว่าขอที่ยืนให้กับทางด้านของเซเลนสกี้แล้วนะคะ ส่วนนาโต้เนี่ยไปเซ้าซี้เขามากๆนะคะ สุดท้ายทรัมป์รำคาญก็ออกมาเลยนะคะ ลาออกจากนาโต้เลยค่ะ แล้วก็มีทางด้านของเซเลนสกี้เนาะไปที่อังกฤษไปพบกับหลานปู่ทวดของเชอร์ชิลนะคะ ซึ่งเขาก็ เรียกได้ว่าทำให้เงิบกลับมานะคะ หลานปู่ก็บอกว่าอย่าเอาชื่อปู่ของเขาไปอ้างนะคะ เพราะว่าปู่ของเขาเนี่ยไม่เคยทำอะไรไร้สาระแบบนี้นะคะ ไม่เคยพาคนไปสูญเสียหน้างานมากมายเท่ากับเซเลนสกี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมายืมชื่อปู่เขาไปใช้นะคะ ยืมเขาไปทั่วค่ะเซเลนสกี้เมื่อวานก็ไปยืมเรื่องของข้อตกลงมินนะคะมาใช้ แล้วมินเนี่ยคือรัสเซียถูกดัดหลังนะ ไม่ใช่เซเลนสกี้ถูกดัดหลัง ไม่ใช่ยูเครนถูกดัดหลัง ไม่ใช่ยุโรปถูกดัดหลัง อ้างมั่วซั่วไปหมดค่ะพี่กี้ของเรา